มีเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาหลักๆของประเทศไทยซึ่งแก้ยากมากเลยนะคะก็คือเรื่องของความรุนแรงต่อเด็กและสตรีนะคะต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่สังคมไทยเนี่ยจะต้องตระหนักอย่างแท้จริงค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมทางสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้านะฮะเขามีพิธีนะครับสถาปนาชมรมเยาวชนซอนต้าครับที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนฮะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับ นำโดยนายกนุชนภาวงศ์เจริญศิลป์ ซอมรัญชาบริบาลบุรีพันธ์ สมเชียนยุพเยาเพียรพานิชพรนายกผ่านพ้นนะครับพร้อมด้วยคณะบริหารและสมาชิกสโมสรครับ
ค่ะโดยทางสโมสรนะคะได้รับเกียรติจากซอนเชียนดวงนภาวิจิตรเขื่อนขันธ์ผู้อำนวยการซอนต้าสากลภูมิภาค สิบเจ็ด เขต หก ซอนเชียนอินทิราสวัสดิ์พาณิชย์รองผู้อำนวยการซอนต้าสากลภูมิภาค สิบเจ็ด เขต หก และซอนเชียนนิรันดร์พงษ์พันธ์ C and Golden C นะคะให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีค่ะ
โดยทางสโมสรซอนต้าสากลนะครับแล้วก็สโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้านะครับมีนโยบายฮะมุ่งเน้นการยกระดับนะครับสถานภาพสตรีให้มีสิทธิเท่าเทียมมุ่งเน้นในการรณรงค์ยุติความรุนแรงนะครับต่อสตรีแล้วก็เด็กนะฮะแล้วก็มีการรณรงค์ครับป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ในวัยเรียนนะฮะรวมถึงการยุติครับการบังคับการแต่งงานในวัยเด็กครับซึ่งหากปัญหาเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมไม่ได้รับการดูแลแก้ไขนะครับก็จะเป็นรากปัญหาก่อให้เกิดอันธพาลอาชญากรได้ครับปัญหาเหล่านี้ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยเพียงคนคนเดียวนะครับแต่ว่าต้องได้รับการเอาใจใส่จากทุกฝ่ายนะฮะทางสโมสรซอนต้าซีคลับนะครับจึงก่อกำเนิดขึ้นทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งวัตถุประสงค์หลักนะคะในการจัดตั้งซอนตันซีคลับก็เพื่อเสริมสร้างทักษะความเป็นผู้นำค่ะแล้วก็ได้เพิ่มความรู้ในด้านการทำงานในรูปแบบองค์กรมีการส่งเสริมความมีจิตอาสาและมีปฏิสัมพันธ์ต่อสังคมคนรอบตัวเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพสังคมรอบตัวของตนเองค่ะ
ครับโดยทั้งนี้นะครับทางสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้านะฮะต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับผอ.หงดีศรีเสนนะครับผอ.โรงเรียนวิสุทธรังสีและผอ.พยนต์ขำขจรนะครับผอ.โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนฮะพร้อมด้วยคณะอาจารย์ที่ปรึกษานะครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเด็กนักเรียนนะครับซึ่งอาจได้มีส่วนนะครับช่วยเหลือความรุนแรงในรูปแบบต่างๆนะฮะซึ่งเหยื่อเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนที่เรารักนะครับรวมถึงช่วยยกระดับสถานภาพสตรีแล้วก็เด็กนะครับที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สังคมของเราครับไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกับสตรีเพศแล้วก็เด็กอีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะเพราะว่าผู้หญิงอ่ะแรงน้อยกว่าอยู่แล้วพี่กอฟแล้วก็จะมีข่าวที่เราได้เห็นบ่อยๆก็คือโดนทำร้ายร่างกาย
ใช่ อืม
โดนข่มขืนบ้างละโดนกดขี่ข่มเหงแล้วก็ในกลุ่มของเด็กปัจจุบันนี้ก็เห็นเยอะขึ้นด้วย
อืมนะฮะก็ต้องช่วยกันนะอย่ามองข้าม
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับ